มันมีสอง option นะ
เออมันในนี่คือเรื่องคือ คนพิการต้องขึ้นได้ด้วยอะเนาะ
ใช่ เพราะไม่งั้นเขาข้ามไม่ได้เลยนะ เพราะชานชาลามันสูงเท่ากับตัวรถอะ แต่มันก็มีข้อดีได้คือว่าคนมันจะไม่เดินลงราง ไม่ต้องมาคอยระวัง
คือมันก็เป็นรั้วกั้นตลอดแนวอ่ะ
ใช่ มันก็เหมือนเป็นรั้วโดยปริยายเพราะว่ามันสูงโดดมา เท่าไอ้ตัวพื้นรถเลยอะ
มีอยู่อย่างเดียวแหละ แม่งกระโดดสะพานลอยให้รถไฟชน
<laughs> ไม่รู้ว่าถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ ผมไม่รู้จะไปห้ามยังไงพวกนั้นนะ นอกจากโซ่ผูกขา
วางนี่เสร็จแล้วก็วางหมอนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อันนี้วางหมอนได้แล้ว
เท่ว่ะ ชอบไอ้